สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับสำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ ช่อง YouTube apptarot วันนี้พี่แอปจะมาทำ pick a card ในหัวข้อที่ว่า ใครจะเข้ามาเป็นคู่แท้คู่บุญของคุณเร็วๆนี้ ใครจะเข้ามาเป็นคู่แท้คู่บุญของคุณเร็วๆนี้ จะมีหน้าไพ่ให้เลือกทั้งหมดสามใบนะคะ ไพ่ใบที่หนึ่ง ไพ่ใบที่สอง ไพ่ใบที่สาม ให้เพื่อนๆทำสมาธิ ปล่อยจิตให้ว่าง นึกถึงสิ่งที่เพื่อนๆต้องการทราบ หรือต้องการคำตอบ แล้วเลือกหน้าไพ่ที่ตรงใจมากที่สุด ถูกใจมากที่สุด ถ้าเลือกได้แล้ว เราไปฟังคำพยากรณ์กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่หนึ่ง หน้าไพ่เป็นรูปนี้นะคะ pick a card ในหัวข้อที่ว่า ใครจะเข้ามาเป็นคู่แท้คู่บุญของคุณเร็วๆนี้ ใครจะเข้ามาเป็นคู่แท้คู่บุญของคุณเร็วๆนี้ เรามาดูกันเลยนะคะ ว่าเขาหรือเธอคนนั้นคือใคร แปดถ้วย อัศวินถือถ้วย แปดดาบ ในอดีตที่ผ่านมาพลังงานตัวตนของคุณในเรื่องของความรัก คุณเป็นคนที่รักใครรักจริง และโกรธใครก็โกรธจริง และเจ็บจริง มีความรู้สึกฝังใจฝังแน่น คุณตัดสินใจที่จะไม่ให้อภัยใครทั้งนั้นที่ทำให้คุณเจ็บ คุณมีความเชื่อมั่นในตัวเอง และตัดสินใจอย่างเด็ดขาด จะไม่ยอมยกโทษ จะไม่ยอมให้อภัยกับคนที่คุณทำคุณเจ็บปวด คุณหันหลังเดินจากลา คุณหันหลังมาด้วยความทรนงและความรักศักดิ์ศรีในตัวของตัวเองค่ะ ราชาถือถ้วย อัศวินถือไม้เท้า สองไม้เท้า และคนที่จะเข้ามาเป็นคู่บุญคู่แท้ของคุณเร็วๆนี้ เขาหรือเธอคนนั้นนะคะ เป็นคนที่อยู่ไกลจากคุณ ห่างไกลจากคุณ อาจจะเป็นรักทางไกล รักต่างถิ่น รักต่างแดน รักที่ต้องมีการเดินทางไปหากันนะคะ เขาหรือเธอคนนั้นที่คุณจะได้เจออาจมาจากทางสื่อโซเชียลต่างๆ อาจจะเป็นการส่องกันทางด้านอินเทอร์เน็ต หรือไม่ก็ทางด้านสื่อเทคโนโลยีสมัยใหม่ๆ เขาหรือเธอคนนั้นนะคะ จะเป็นคนที่ขยันขันแข็ง และมีความอดทนในการที่จะชนะจิตใจของคุณที่แข็งแกร่งให้อ่อนลง ชโลมจิตใจของคุณด้วยความหวังดีและความรู้สึกดีๆที่พร้อมจะเป็นกำลังใจให้คุณค่ะ แปดเหรียญ The Empress The Lover การที่คุณเดินผ่านมาจากความรักที่เจ็บปวดผ่านมาจากอดีตที่มีความรู้สึกร้าวรานนะคะทำให้คุณมุ่งมานะก่อร่างสร้างตัวและมีความโดดเด่นมีความเชื่อมั่น มีความอยู่ได้ด้วยตัวของตัวเองแต่แล้วเขาหรือตัวคนนั้นที่เป็นคนต่างถิ่นต่างแดนทางไกล ก็มอบความรักที่เต็มเปี่ยมให้คุณและพร้อมที่จะให้คุณอยู่อย่างมีความสุขมีความสบายและดูแลคุณทุกอย่างเปรียบเสมือนเป็นคู่บุญคู่แท้ที่ชโลมจิตใจของคุณให้มีความสุขมีความสมหวังในเรื่องของความรักเขาหรือตัวคนนั้นก็ใช้ความขยันขันแข็งก็สามารถชนะจิตใจของคุณและทำให้คุณมีความสุขสบายมอบรักที่มั่นคงรักแท้ที่ยาวนานและอยู่เป็นคู่บุญกับคุณตลอดไปค่ะ ซึ่งเขาหรือตัวคนนั้นนะคะอาจจะทำงานเกี่ยวกับทางด้านเทคโนโลยีสมัยใหม่ๆหรือไม่ก็กำลังศึกษาต่อทางด้านเทคโนโลยีต่างๆอาจจะเป็นสื่อโซเชียลการค้าการตลาดหรือไม่ก็สื่อออนไลน์ก็ได้ค่ะ และเขาหรือเธอคนนั้นหรือไม่ก็ตัวคุณเองอาจจะผ่านสถานะที่ต้องฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆเพื่อก่อร่างสร้างตัวอาจจะอยู่ในฐานะคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวหรือไม่ก็ ผ่านการหย่าร้างผ่านการมีคู่มาแล้วก็ได้ค่ะแต่ไม่สำคัญหรอกค่ะความรักครั้งนี้เป็นความรักที่เต็มเปี่ยมไปด้วยคู่บุญคู่บารมีคู่แท้ที่จะมาเสริมสร้างซึ่งกันและกันค่ะ ไม่ว่าคุณจะผ่านเหตุการณ์ในเรื่องความรักที่ทำให้คุณไม่มีความสุขทำให้คุณมีความ รู้สึกยากที่จะให้อภัยใครบางคนแต่แล้วเขาหรือตัวคนนั้นที่เข้ามาเป็นคู่แท้คู่บุญของคุณสามารถ ประคับประคองและชโลมจิตใจของคุณด้วยความดีความรู้สึกอ่อนโยนจิตใจที่รักแท้ทำให้คุณนั้นรู้สึกว่าการให้อภัยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดและตัวคุณเองก็สามารถทำได้และละลืมเรื่องราวเก่าๆที่เจ็บปวดได้ลงค่ะ คุณอาจจะใช้ระยะเวลาในการลืมเรื่องราวอดีตเก่าๆ ไม่ว่าจะเป็นการทำสมาธิการเข้าวัดการทำบุญหรือไม่ก็การแผ่ส่วนกุศลต่างๆคุณสามารถทำได้และตอนนี้จิตใจของคุณก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขและความสงบเป็นผลบุญที่คุณสะสมไว้และเป็นผลบุญจากเขาหรือเธอคนนั้นที่เข้ามาเสริมสร้างเป็นคู่บุญของคุณค่ะ เขาหรือเธอคนนั้นมีทางเลือกให้คุณอย่างมากมายค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางด้าน ทรัพย์สินเงินทองอสังหาริมทรัพย์หรือไม่ก็เครดิตเงินสดเขาพร้อมที่จะทำให้คุณทุกอย่างอย่างมีความสุขค่ะ รูปลักษณ์ภายนอกเป็นสิ่งไม่สำคัญนะคะ เพราะว่าเขาหรือเธอคนนั้นรักคุณ เพราะที่คุณเป็นแบบนี้ค่ะ ไม่ว่าคุณจะเจอภาวะอันน่าหวาดกลัวหรือว่าสิ่งเลวร้ายที่ผ่านเข้ามา เขาหรือเธอคนนั้นจะอยู่เคียงข้างคุณ และเป็นกำลังใจให้คุณเสมอค่ะ การที่คุณทำบุญบริจาคหรือไม่ก็มีส่วนร่วมในการทำบุญทำกุศลทำให้ผลบุญนั้นสะสมส่งผลให้คุณได้พบกับคู่แท้ที่ทำให้คุณมีความสุขค่ะ และช่วงระยะเวลานี้การอยู่ดีกินดี การมีความสุขกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เพราะว่าเขาหรือเธอคนนั้นจะเข้ามาเป็นรักแท้ของคุณเป็นคู่บุญของคุณค่ะ เรามาฟังคำแนะนำเพิ่มเติมจากพี่เต๋ากันนะคะ ว่าจะมีบทสรุปอย่างไรบ้าง ให้สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งมารับชมรับฟังกันเลยค่ะ พี่เต๋าขึ้นสัญลักษณ์บ้านอันแสนอบอุ่น รูปหุ่นยนต์ รูปคนกำลังจ้องมองบางสิ่งบางอย่าง รูปสัตว์ร้าย และรูปกระโจมแห่งความสุขเขาหรือเธอคนนั้นที่จะเข้ามาเป็นคู่แท้คู่บุญของคุณเร็วๆนี้ เขาอาจจะทำงานเกี่ยวกับทางด้านวิศวกรรม หรือไม่ก็เป็นนักออกแบบทางด้านอุตสาหกรรมยานยนต์ หรือว่าอุตสาหกรรมการสื่อสารการเดินทางก็ได้นะคะ เขาพร้อมที่จะทำให้คุณมีความสุข มีบ้านที่อบอุ่นกับคุณ และนำคุณไปสู่ความสำเร็จความสมหวังในเรื่องของความรัก ในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่ พยันอันตรายต่างๆ หรือไม่ก็ความทุกข์ใจ เขาพร้อมที่จะปลอบประโลมและเป็นคนเสริมสร้างกำลังใจ เป็นคู่แท้คู่บุญของคุณอย่างแท้จริงค่ะ คุณกับเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะเป็นผู้ที่มีลัคนาราศีกรกฎ ราศีธนู ราศีเมถุน ราศีตุล หรือว่าราศีมีนก็ได้นะคะ ชื่อเล่นชื่อจริงนามสกุลอาจจะเป็นตัวอักษร G I R A S P Y X และก็ K ค่ะ ขอให้คุณโชคดีและมีความสุข ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่แอฟด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สอง หน้าไพ่เป็นรูปนี้นะคะ Pick a card ในหัวข้อที่ว่า ใครจะเข้ามาเป็นคู่แท้คู่บุญของคุณเร็วๆนี้ ใครจะเข้ามาเป็นคู่แท้คู่บุญของคุณเร็วๆนี้ เรามาดูกันเลยนะคะ ว่าเขาหรือเธอคนนั้นคือใคร ห้าถ้วย ราชินีพระจันทร์ สี่ดาบ ในอดีตที่ผ่านมาพลังงานความรักตัวตนของคุณนะคะ ความรักของคุณนั้นเป็นความรักที่มีการปิดกั้น ความรักที่ยังขาดการชัดเจน ความรักที่ยังไม่มีความแน่นอน หรืออีกกรณีหนึ่ง ความรักนั้นมีการที่จะก่อร่างสร้างตัว หรือว่าร่วมสร้างใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน แต่แล้วก็มีกำแพงขวางกั้น มีอุปสรรคขวางกั้น ทำให้ความสัมพันธ์ความรักนั้นต้องห่างไกลกัน และเป็นความรักที่ยังไม่สมหวังค่ะ The Star Devil สิบดาบ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาหรือตัวคนนั้นเมื่อได้เลิกลาหรือว่าได้ห่างหายกันไปนะคะ มีปมอยู่ในใจว่าที่ต้องจบมาเพราะปัญหาอุปสรรคต่างๆนั้น มันสามารถที่จะคลี่คลายหรือไม่ก็สามารถที่จะมาเริ่มต้นใหม่ได้กันไหม แต่เร็วๆนี้นะคะ ปัญหาเหล่านั้นจะถูกคลี่คลายและจะมีการเข้ามาเริ่มต้นใหม่ เขาหรือเธอคนนั้นยังคงคิดถึงคุณ และตัวคุณเองก็ยังรำลึกคิดถึงเขาหรือเธอคนนั้นอยู่เสมอนะคะ เป็นการใช้ความอดทนในการรอคอย ใช้ความอดทนในการที่จะย้อนกลับเข้ามาหากันนะคะ สามเหรียญ สิบถ้วย สองเหรียญ ความสัมพันธ์ที่ตัดกันไม่ขาด จิตใจที่ยังโหยหาซึ่งกันและกัน ทำให้มีความรู้สึกลึกซึ้ง อยากที่จะเข้ามาสานสัมพันธ์ต่อนะคะ เปรียบเสมือนได้ว่าอาจจะเป็นคู่แท้ที่ตัดกันไม่ขาด คู่บุญที่เสริมสร้างกันมา แต่มีโชคชะตาอุปสรรคทำให้ต้องห่างไกลกัน แต่ด้วยความรักความอดทนที่มีให้กันอย่างเต็มเปี่ยม ทำให้เดินทางเข้ามาหากันอีกครั้ง มีความรัก มีชีวิตคู่ มีความสมหวัง และสร้างฝันร่วมกันไว้ค่ะ และเขาหรือตัวคนนั้น หรือไม่ก็ตัวคุณเอง อาจจะทำงานเกี่ยวกับสถาบันทางด้านการเงิน หรือว่าสถาบันเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์กับสิ่งมีค่า เครื่องตกแต่งแห่งความสวยงามก็ได้นะคะ และเขาหรือตัวคนนั้นก็พร้อมที่จะมอบความรักที่เต็มเปี่ยมให้คุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ ช่องทางที่คุณกับเขาหรือเธอคนนั้นจะได้เจอกันนะคะ อาจจะเป็นช่องทางเก่าๆที่คุณกับเขาหรือเธอคนนั้นได้มีการติดต่อสัมพันธ์กันมาเมื่อครั้งในอดีตก็ได้ค่ะ การที่ความสัมพันธ์ครั้งเก่ากลับเข้ามาหาคุณอีกครั้ง และนำความสุขความสมหวังมาให้คุณทำให้รักครั้งนี้เป็นคู่แท้เป็นคู่บุญของกันอย่างแท้จริงค่ะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะครุ่นคิดในเรื่องของอุปสรรคปัญหาต่างๆที่ให้ความรักความสัมพันธ์นั้นจบลง แต่เร็วๆนี้ปัญหาทุกอย่างคำตอบทุกอย่างคุณจะได้รับและคุณจะมีความเข้าใจอย่างแท้จริงค่ะ ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นอาจจะมาจากครอบครัวอาจจะเป็นญาติผู้ใหญ่หรือไม่ก็พี่น้องในครอบครัว แต่เร็วๆนี้ทุกอย่างจะคลี่คลายมีความเห็นอกเห็นใจและเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นค่ะ อาจจะเป็นเพราะบุญบารมีเก่าที่คุณทั้งคู่เคยสร้างสะสมร่วมกันมาทำให้มีโอกาสได้หวนกลับเข้ามาใช้ชีวิตร่วมกันอีกครั้งค่ะ ความสุขความสมหวังจะก่อตัวขึ้นไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นงานใหม่ๆหรือว่าการได้รับการบริการที่เอาอกเอาใจจากเขาหรือเธอคนนั้นหรือไม่ก็จากคนในครอบครัวค่ะ คุณอาจจะมีโอกาสได้เข้าพิธีมงคลสมรสพิธีวิวาห์หรือไม่ก็งานบายศรีสู่ขวัญอันเป็นมงคลฤกษ์สำหรับคุณค่ะ คุณกับเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะมีโอกาสฮันนีมูนไปยังต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนก็ได้นะคะ หรืออีกกรณีหนึ่งเขาหรือเธอคนนั้นที่ห่างไกลจากคุณอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างวัยกับคุณก็ได้ค่ะ เรามาฟังคำแนะนำเพิ่มเติมจากพี่เต๋ากันนะคะ ว่าจะมีบทสรุปอย่างไรบ้างให้สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สองมารับชมรับฟังกันเลยค่ะ พี่เต๋าขึ้นสัญลักษณ์รูปเมฆแห่งความสุข รูปเปลวไฟ รูปนาฬิกา รูปไม้โยก และตัวอักษร แอล เขาหรือเธอคนนั้นที่จะเข้ามาเป็นคู่แท้คู่บุญของคุณเร็วๆนี้ เขาจะเข้ามามอบความสุขความรักและเปลวไฟแห่งพลังงานบวกให้กับคุณค่ะ กาลเวลาที่หายไปของคุณระหว่างเขาหรือเธอคนนั้นจะถูกเข้ามาทดแทนด้วยความสุข ความสมหวัง ความอุดมสมบูรณ์ที่มีให้กันและกันค่ะ ตัว แอล ก็คือ Learning การเรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมา การเรียนรู้จากบทเรียนที่ผ่านมา ทำให้คุณกับเขาหรือเธอคนนั้นมีความเข้าใจ มีความลึกซึ้งในของปัญหาที่เกิดขึ้น และอุปสรรคที่เกิดขึ้น ทำให้ความเข้าใจนั้นปรับเปลี่ยนไปในทิศทางบวก และมีการ ปรึกษาหารือ เสริมสร้างครอบครัว เสริมสร้าง ศักยภาพในการที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้สำเร็จผล และมองถึงอนาคตข้างหน้าร่วมกันค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ที่เขาหรือเธอคนนั้นหวนกลับเข้ามาหาคุณ และกลายเป็นคู่แท้คู่บุญของคุณตลอดไปค่ะ คุณกับเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะเป็นผู้ที่มีลัคนาราศีธนู ราศีพิจิก ราศีสิงห์ ราศีกัน หรือว่าราศีกุมก็ได้นะคะ ชื่อเล่นชื่อจริงนามสกุลอาจจะเป็นตัวอักษร U F P E O R M และก็ A ค่ะ ขอให้คุณโชคดีและมีความสุข ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่แอฟด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กล่องที่สาม หน้าไพ่เป็นรูปนี้นะคะ Pick a card ในหัวข้อที่ว่า ใครจะเข้ามาเป็นคู่แท้คู่บุญของคุณเร็วๆนี้ ใครจะเข้ามาเป็นคู่แท้คู่บุญของคุณเร็วๆนี้ เรามาดูกันเลยนะคะ ว่าเขาหรือเธอคนนั้นคือใคร สี่ถ้วย ราชินีพระจันทร์ Strength ในอดีตที่ผ่านมาพลังงานความรักในด้านตัวตนของคุณนะคะ คุณเป็นคนที่รอคอยบางสิ่งบางอย่าง คุณอาจจะรอคอยคนที่เหมาะสมในเวลาที่ใช่ คุณอาจจะรอคอย ความรู้สึกที่พร้อมของคุณพร้อมจะมีใครสักคนเข้ามาเป็นคู่ชีวิต อาจจะต้องใช้ระยะเวลานานในการรอคอย แต่คุณก็อยู่ได้ด้วยความแข็งแกร่งและความสุขในแบบของคุณ คุณอยู่ได้แบบ เต็มเปี่ยมและมีพลังที่จะสร้างเสริมให้กับตัวเอง หรืออีกกรณีหนึ่ง คุณเองยังไม่พร้อมที่จะใช้ชีวิตคู่ร่วมกับใคร คุณยังอยู่ได้ด้วยตัวของตัวเอง และมีความสุข ในสถานะที่คุณเป็นอยู่ และการรอคอยนั้นอาจจะทำให้คุณต้องอยู่ในสถานะของการเป็นโสดช่วงระยะเวลาหนึ่งค่ะ หกถ้วย สองดาบ The Hermit และเขาหรือเธอคนนั้นที่จะเข้ามาเป็นคู่แท้คู่บุญของคุณนะคะ อาจจะเป็นคนเก่าที่คุณเคยคบ หรือไม่คนที่คุณเคยรู้จักมาก่อน เขาหรือเธอคนนั้นอาจจะเป็นคนที่ต่างจากคุณอย่างมากก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอายุ เรื่องของสถานะทางด้านสังคม หรือไม่ก็เรื่องของการศึกษาการใช้ชีวิตประจำวันก็ได้ค่ะ มีความแตกต่างกัน มีทางเลือกเป็นตัวของตัวเอง แต่ก็เป็นทางเลือกที่ผสมผสานกันระหว่างคุณกับเขาค่ะ The Magician สามไม้เท้า The Sun ช่องทางที่คุณกับเขาหรือเธอคนนั้นจะได้เจอกัน หรือว่าเขาจะเข้ามาหาคุณนะคะ อาจจะเป็นทางสื่อโซเชียล หรือไม่ก็ทางด้าน สิ่งสวยๆงามๆ อาจจะเป็นงานคอนเสิร์ต โรงภาพยนตร์ หรือไม่ก็เป็นสื่อโซเชียลก็ได้ค่ะ เขาหรือเธอคนนั้นเป็นคนที่มีเสน่ห์ และเป็นคนที่สามารถทำให้คุณมีความสุข และเป็นคนที่ทำให้คุณนั้นมีความสดชื่นสมหวังเมื่ออยู่ใกล้ค่ะ เขาอาจจะทำงานเกี่ยวกับทางด้าน การบันเทิง การศาสนา หรือไม่ก็เป็นผู้ที่ทำงานหลายสิ่งหลายอย่างในระยะเวลาเดียวกันก็ได้นะคะ ความสุข ความสมหวัง ความ ร่มรื่น และแสงสว่างแห่งความรักจะโอบกอดคุณไว้ เพราะเขาพร้อมที่จะเป็นคู่แท้คู่บุญของคุณค่ะ หรืออีกกรณีหนึ่งเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะทำงานเกี่ยวกับทางด้านราชการ หรือไม่ก็มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่แตกต่างกับคุณก็ได้ค่ะ การรอคอยของคุณสิ้นสุดลง สิ่งมหัศจรรย์ในเรื่องของความรักจะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เขาหรือเธอคนนั้นจะทำให้คุณสุขสมหวังในทุกสิ่งอย่างที่คุณต้องการค่ะ ความแตกต่างนั้นคุณไม่ต้องห่วงค่ะ เขาจะไม่ทำให้เกิดช่องว่างระหว่างคุณกับเขาเป็นอันขาดค่ะ คุณอาจจะมีโอกาสเจอเขาหรือเธอคนนั้นในสถานที่หรูหราสง่างาม หรืออีกกรณีหนึ่งเขาหรือเธอคนนั้นเป็นคนที่ชอบแต่งตัวแต่งกายหรูหราสง่างาม หรือไม่ก็อาจจะเป็นคุณเองก็ได้นะคะ ที่ชอบการแต่งตัวการแต่งกายค่ะ คุณกับเขาหรือเธอคนนั้นจะเป็นหุ้นส่วนชีวิตร่วมกันและกันค่ะ คุณอาจจะมีโอกาสสร้างครอบครัวที่เพิ่มขึ้นใหม่ อาจจะมีสมาชิกใหม่เพิ่มเข้ามาอีกก็ได้นะคะ ช่องทางที่คุณกับเขาหรือเธอคนนั้นที่จะได้เจอกันอาจจะมาจาก Instagram หรือไม่ก็ ไลน์ สื่อโซเชียล เฟซบุ๊ก โทรศัพท์มือถือค่ะ ความสุขสมหวังร่ำรวยเงินทองอสังหาริมทรัพย์ต่างๆ คุณกับเขาหรือตัวคนนั้นจะสร้างกันและเป็นคู่บุญคู่บารมีคู่แท้ที่จะเสริมสร้างให้กันอย่างมีความร่ำรวยและมีความอุดมสมบูรณ์ในอนาคตข้างหน้าค่ะ พยานอันตรายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ อาวุธร้ายหรือว่าการใช้ ยานพาหนะต่างๆ เขาจะมีความระมัดระวังและรอบคอบและจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณปลอดภัยค่ะ เรามาฟังคำแนะนำเพิ่มเติมจากพี่เต๋ากันนะคะ ว่าจะมีบทสรุปอย่างไรบ้างให้สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สามมารับชมรับฟังกันเลยค่ะ พี่เต๋าขึ้นสัญลักษณ์รูปหม้อปรุงอาหาร รูปหีบแห่งความหลอกลวง รูปใยแมงมุม รูปยารักษาโรค และรูปสื่อโซเชียลมีเดียอาจจะเป็นทีวี หรือไม่ก็ เทคโนโลยีสมัยใหม่ค่ะ เขาหรือตัวคนนั้นที่จะเข้ามาเป็นคู่แท้คู่บุญของคุณเร็วๆนี้ เขาจะทำให้คุณมีความสุขอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของความเป็นอยู่ ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกิน หรือว่าการใช้ชีวิตประจำวัน การหลอกลวงต่างๆ เขาจะไม่มีค่ะ มีแต่ความจริงใจ มีความรักที่แท้จริงให้กับคุณ การเจ็บป่วย การ ประสบสิ่งต่างๆ ที่ทำให้คุณไม่มีความสุข เขาจะดูแลคุณอย่างเต็มที่ และเต็มไปด้วยความห่วงใย เขาจะสานสายใยแห่งความผูกพันด้วยรักแท้ พร้อมที่จะมอบให้คุณ และอยู่กับคุณอย่างยาวนานตลอดไปค่ะ คุณกับเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะเป็นผู้ที่มีลัคนาราศีกรกฎ ราศีธนู ราศีพิจิก ราศีเมษ หรือว่าราศีพฤษภก็ได้นะคะ ชื่อเล่นชื่อจริงนามสกุลอาจจะเป็นตัวอักษร R T I A K N D และก็ O ค่ะ ขอให้คุณโชคดีและมีความสุข ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่แอปด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ